เอามาลูกซองมาต้องควงนะสัตว์ต้องควงนะ
อย่างนี้ก็อี easy ซองควงไงก็ซองควงมึงไม่รู้ซะแล้วกูเกิดมาปุ๊บอะลูกซองติดมือกูมาเลยนะเว้ยตั้งแต่เกิดอะ
เอาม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 าเถอะมา
นี่ไงหัวล้านหัวล้าน
อ้า ไอ้กระสุนลูกซอง
ซื้อขายไอดีเกมหรือบัตรเติมเกมต้องที่นี่เลย ขั้นเทพ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ลิงก์อยู่ใต้คลิป
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมอยู่ผมตัง SongDoHe นะครับซึ่งคลิปที่แล้วที่เราได้ปลอมตัวไปฟอร์มหนึ่งหนึ่งไก่ไอซ์มาใช่ไหมแล้วเชิญทำเหี้ยอะไรเฮ้ยเปิดคลิปอยู่ไอ้สัส
อ่าโอเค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 
อืมคือคลิปที่แล้วผมได้ฟอร์มแกล้งเป็นให้ผู้หญิงอะไป test แล้วผมเป็นคนเล่นเองใช่ป่ะซึ่งผมดูออกว่าไอ้มันอ่อนให้เว้ยคือมันคิดว่าเป็นผู้หญิงแล้วคราวนี้ไอ้มันมาดูคลิปผมแล้วว่าเออผมเป็นคนเล่นแล้วแม่งมาบอกว่าผมกากฉุนเลยครับ
เออมึงกากจริงอ่ะ
อ่าก็ตานี้ขอแบบว่าไม่ต้องออมมือขอแบบจริงๆเลยอ่ะโอเคป่ะคือแพ้อับอายเลยนะ
อ่าโอเค โอเค
เดี๋ยวกูจะ
โอเค
ยิงศพยิงศพให้ด้วยคราวนี้ไม่มีข้ออ้างนะครับ
กูจะทำทุกวิถีทางให้ชนะกูจะกดสองนัด
เอ้ยดู
กูจะอัดตัวเล่น
โกง โกงโกงเฮ้ย
ๆเอาตัวหนึ่งหนึ่งนี่
ก็หนึ่งหนึ่งก็แบบเออเอาแค่แบบเหมือน test ดีเหมือน test อะเชิญมา
อ่าโอเคโอเคโอเค
เอาแบบเหมือน test อะแบบนั่งตั้งไอ้บอลฟิวเฟียวอะไรอย่างเงี้ยอืม
จัดไป
รอบที่แล้วกูมองมึงไก่ไปเว้ยรอบนี้กูมองมองใหม่แล้วกูมองมึงคือลูกเจี๊ยบ
เอามา เอามาปืนอะไรปืนอะไรมึงอะปืนอะไร
ก็ดีเสิร์ตไงเหมือน test อะ
โอเคโอเค
หรือจะลูกซองด้วยหรือจะอะไรด้วย มาครับคุณผู้ชมครับไม่มีโมแล้วของจริงแล้วกลัวจริงแล้วนะไอ้บอกเลย
เอามา
แล้วกูก็ warm มาแล้วด้วยซึ่งมึงอ้างไม่ได้นะถ้าเกิดมึงไม่ได้ warm อะ
กูไม่ได้ warm จริงไอ้ตังยังไม่ warm เลย มา
เอ้ยอยู่ไหนวะอ๋อเจอแล
ยังไง้
ว ตาย
โอ้ย
ตาย มึงไปไหนอะมึงไปไหนอะ
โอ้ยมึงอัดตัวกูยับเลยตังเลยมึงจะมาแบบ test
มันเป็นเชิงมันเป็นเชิง
มึงอย่าเพิ่งยิงนะ
ก็ไม่ยิงไงไม่ยิงไง
มึงอย่าเพิ่งยิงนะ
ไม่ยิงยิงหัวนับแต่หัวนับแต่หัว
อ่าโอเคโอเคโอเค อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้วอลเบทีส
มันลากไม่ขึ้นไง มันลากไม่ขึ้น
มึงเจอระยะจูบกู
เฮ้ยเฮ้ย
แปะ
โอ้
แปะ แง
ย
แง
เอ้ยมึงไปวอลกระบอดมายิงกูได้เฉยเลยไงวะ
ยังไง มึงอาจจะตึงใช่ไหมมึงจะตึงใช่ไหมเดี๋ยวมึงเจอกู
คือมันแค่วอร์มอะโอ้โหทำไมเงินมันมีแค่เนี้ยเงินกูไม่มีซื้อปืนให้หน่อย
เอาปืนอะไรดีเซิร์ตนะงั้นนะเอามาที่ฐานกู
รีเซิร์ชอะ ได้ได้ไม่เหลี่ยมนะไม่เหลี่ยมนะ
เอาไปเหลี่ยมกูไม่ใช่มึงไงกูไม่เหลี่ยมอยู่แล้วแต่
ไม่เหลี่ยมนะ
เอาพร้อมยัง
มาดิครับมาดิครับ
เฮ้ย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 โอ้ย
โอ้ยโอ้ยกดกดศพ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 อื
เอาอ่ะ อีสัตว์เอ้ย
ม เฮ้ยไอ้นี่อ่อนให้กูได้หน้าปะเนี่ยไม่เอานะขอแบบหน้าแหกอ่ะ
มามา
ขอแบบหน้าแหกแบบตัดเพื่อนกันเลยอ่ะ
มึงจะจริงแล้วมา โอ้มึงถึงจะตัดเพื่อนเลยเหรอ
เออขอให้อับอายเลยนะ ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าโอ้
มาเลย
ยูทูบเบอร์ล้าน sub
กูจะจริงนะกูบอก one shot เลยนะเดี๋ยวคอยดูนะ
one shot เลยเหรอ
มึงเจอ one shot กูเออ one shot เลย
ขี้โม้เปล่ามึงทำได้กับบอร์ดอะดีนี่คนเล่นนะเว้ยเฮ้ย
มามึงมาเหอะ เมื่อกี้เซิร์ฟมัน lag เฉยๆมึงยิงกูได้อะกระตุกเฉยๆเฮ้ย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 ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนืเพื่อน
เฮ้ย อ มสัตว์ถ้ามันยิงกูได้นะกูโทษเกมเลยเมื่อกี้มันมันต่อยอะเมื่อกี้อืม
ใจเย็นก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงอย่า มึงอย่ามาชิดไปดิกูกลัว วิ่งไงนะ
กูยิงระยะจูบไม่เป็น
อยู่ไหนวะ ตังขอแล้วนอกเมาส์กูหลอน
อ่าอู้
ขอแล้วนอก
ดูดิครับโอ้
มา เมาส์กูก็หลอนเนาะ
โอ้ดูดิครับ ตัดกำลังอ่ะตัดกำลังอ่ะคือใจมันกำลังมาไงไม่แก้กูอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยโอ้โหกดหลายนัดกดหลายนัดเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย จูบได้จูบ
โลกโลกโลกกดหลายนัดเฮ้ย
เฮ้ยจบจะผ่าจูบเข้าหัวแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไรมึงล่อเหรอมึงล่อเหรอ
รออะไรไม่ได้รอ กูเดินตลอดเฮ้ยเฮ้ยไม่มีคำว่ารอหรอก ไอ้สัสยิงไม่โดนวะเฮ้ย
ยี่กูสอนจะกระตุกแป๊บ
เอ้ยอืม ปั๊บโอ้โห
เอาวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่โดนวะเฮ้ยกูโดนแล้วเมื่อกี้
เออ
แล้วเม็ดบัคเอ้ยนี่มึงเอาโดนกูแล้ว โอ้ย
นี่ไงนี่ไง
มาเล
นี่ไง
ย
ไอ้เหี้ยเต้นก่อนเต้นอ๋อเหี้ยเต้นไม่ได้
ตามถึงเราที่เราต้องเล่นลูกซองกันแล้วอ่ะตัง
เล่นลูกซองเหรอเอามา
มามาลูกซองมาต้องควงนะสัตว์ต้องควงนะ
อย่างนี้ก็อี easy ดิซองควงไงก็ซองควงมึงไม่รู้ซะแล้วกูเกิดมาปุ๊บอะลูกซองติดมือกูมาเลยนะเว้ยตั้งแต่เกิดอะ
เอาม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 าเถอะมา
อยากโดนที่หัวว่ะเฮ้ยรอบที่แล้วมึงเกือบชนะกูได้ไงวะมันเป็นไปไม่ได้
เจอซองกูแน่ อ๋อก็กูเก่งไง
ปุ้ม โอ้ยออกก่อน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 
เฮ้ยใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเอาก่อนเอาก่อน พร้อมยัง
มาพอแล้วครับ
เอาวะตึงวะตึงวะตึงวะเฮ้ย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 
ไอ้
เฮ้ยหัวแล้วไม่ตายอ่ะเหลืออะไรวะเหลืออะไร
เหลือแปดสิบเหลือแปดสิบ
วรปัญญา
เอาพันยาพันยาอ่ะ
กูบอกแล้วกูยิงหัว มึงก็ยิงหัวกูนี่หว่าตังหมวกกูแตกอันนี้แหละ
มือ
เฮ้ย
อุ้ยสไตล์วอลไม่ทันนะเมื่อกี้
จะกระสุนก่อน
นี่ไงหัวล้านหัวล้าน
อ้า จะกระสุนก่อน ยังไม่ได้กระสุนเลย
อะไรชักกระสุนมึงก็ต้องหามุมเองดิเฮ้ย
ว่าเอ้ย เดี๋ยวเอามา
โอ
ซ้องมาซองมา
ทอต่อไม่เข็ดไงไม่เข็ด
เออเด้ เมื่อกี้กระสุนกูหมดส่วนส่วนประธานเมื่อกี้
โอ้ มาเฮ้ยนะอ๋อที่มึงชนะกูรอบที่แล้วได้ก็เพราะว่าคือมึงคิดว่าเป็นผู้หญิงเล่นใช่ปะล่ะมึงเลยแบบอืมแอคไงไม่กดดันไง
ไม่มัน ไม่อยู่ที่วันไงวันนี้มันหนาวเว้ยมือกูแข็งวันนี้มันหนาว
มือแข็ง
มือแข็งวันนี้กู
มือแข็งหรืออะไรแข็ง
ตามมันขึ้นมาดิมันขึ้นมาดิ
ขึ้นมาแล้ว
นี่แหละแมปแชมป์กูแมปแชมป์กู แบบนี้กูถนัดตัง แป้ม แป้ม แป้ม
โอ้ย
แป้ม อะไรละตังอะไรละตัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผิวเหรอผิวเหรอ แป้ม แป้ม
อุ้ยอุ้ยหัวลั่นแล้วหัวลั่นแล้ว อุ้ยไม่ตายได้ไงอะเฮ้ย
เป็นไงล่ะ ไม่โดนไม่โดนมึงอย่ามึงอย่า
โอ้โหแดงเถือกเลยไม้ใช่ไหมไม้น้อง ไม้ได้ดูไหมเนี่ยเฮ้ยฮัลโหล
ดูอยู่ดูอยู่ใช่
แดงเถือกป่ะแดงเถือกป่ะ
อย่า
ได้ดูไหมเนี่ยเอาไอ้เหี้ยเงียบ
ใช่ครับใช่ครับแดงครับ
เออ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงนั่งอะไรมึงนั่งอะไรมึงนั่งอะไร
เฮ้ยกระสุนไม่ออกไอ้เหี้ย เกมแม่งโง่มากน้องๆ
มึงนั่งรอเหรอมึงนั่งรอเหรอ
ไม่ได้นั่งรอชักกระสุนเฮ้ยเฮ้ย
เออ มึงชักนานจังวะฮะ
เดินบวกตลอดอะครับ เดินบวกตลอดอะครับ
อะไรล่ะ แตก
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือดเฮ้ยไม่มีคำว่าเติมครับ
อืมเออ
เสียเวลาครับไม่เติมครับ
มึงหนีไปไหนมึงหนีไปไหน มึงหนีไปไหน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยกูเสียวเลย
เอ้ยโอ้โหเฮ้ยสองรอบแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
สองรอบแล้วไอ้ไม้เห็นไหม โอ้ยไอ้
อะไร
เกมเสกให้แน่เลยเกาะมึงเนี่ยทำไมหัวไม่แตก
โอ้ย วงบีบ มา
เกมเสกเกาะให้มึงแน่เลยใช่ไหมโอ้ยศ Free Fire Creator อะ
มึงเจอกู อีเอาสัตว์ไปเอาไป
ไอ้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 
เฮ้ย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 ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ไอ้
ไอ้ตังชักกระสุนก่อน
ไอ้
เฮ้ย ไอ้ ไอ้ตังวงบีบ วงบีบไอ้สัส
ไม่กูยิงหัวมึงไปสองรอบแล้วจริงๆไงไอ้
กูมีกูมีหมวกไง
โคตรเกมโคตรโง่เลยเอาหมวกออกเลยตอนเนี้ย
อ่ากูไม่ใส่หมวกอ่ะกูถอดแล้วอ่ะเออกูถอดอ่ะ
เกมโง่เกินไอ้เหี้ยน้องๆหลงมาเล่นกันเยอะเลยนะครับอวยเกมอีกดิมึง
ไอ้เหี้ยโทษเกมโทษเกม
มึงอวยเกมอีกดิโทษเกมอะไรมึงไปดูคลิปเลยเดี๋ยวคลิปมาเดี๋ยวลงคลิปให้ดูเลย
มึงโดนหัวมึงโดนไม่ไม่ครบทุกนัดหรือเปล่า
โอ้โหแดงแบบไม่มีไม่มีขาวอ่ะใช่ป่ะไอ้ไม้ไม้บอกดิบอกดิ
ใช่ครับ
อ่า
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะเฮ้ยมึงดูจริงไหมเนี่ยไอ้ที่ทำไมมึงพูดแบบเหมือนกูโกหกเลยวะ ฮะมึงดูจริงไหมเนี่ยไอ้สัตว์
<laughs> ดูดูดูอยู่ดูอยู่นี่ไงพี่กำลังตั้งไอ้วอล
ไอ้เหี้ยพูดเหมือนกูโกหกเลย
<laughs>
โอ้ย
เฮ้ย
อย่านะ
ไอ้ กูนั่งจักรแล้วเปียกกันนะเล่นกับมึงเนี่ย
อุ้ย เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้นี่ไง
โอ้ย สัตว์เอ้
เต้นด้วยกูเต้นใส่ศพด้วย
ยอี อุ้ยถ้าถ้าจะจนอย่าเต้นดีกว่าถ้าถ้ารักกันถูกอะอย่าเต้นดีกว่า
โอ้ ยขึ้นเลยเย็ดแม่แม่งพูดท่ากูจนเลยสัตว์ไม่รู้จักท่าฟรีอีสปอร์ตเหรอ
เออถ้าจะจะเต้นเลย
โอ้ยเอ้ยไม้พูดท่าพี่โจนเหรอน้องพี่ยืมตังค์ไม้หน่อยดิ
ถ้าฟรีพี่ก็พูดไป
เอออยากให้กูได้ Free Fire Creator เมื่อไหร่นะกูจะชมเกมดาวน์โหลดทั้งวันทั้งคืนเลยโหลดมาเล่นกันเยอะๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับเกมดีมากเลยอ่ะแบบยิงหัวเม็ดเดียวไม่ตายนะครับเพื่อนๆผมยิงแบบโอ้โหแดงเถือกอ่ะเพื่อนๆก็เห็นครับแดงเถือกอ่ะเนี่ยแดงแบบเนี้ยเดี๋ยวทำให้ดูที เอ้ยเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงมึง
เฮ้ย
มึงมึง
แดงเถือกอย่างเงี้ยเออ
มึงมึง
อุ้ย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 เพิ่มเลือดดีกว่าเพิ่มเลือดดีกว่าเพิ่มเลือดดีกว่า
มึงมึงมึง โอเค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 
แบบแดงเถือกอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แบบ ไม่ตายนะครับพร้อมยังอ่ะ
มาพร้อมแล้ว มึงไปไหนของมึงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูขึ้นแล้ว
อุ้ยหัวหนึ่งเมตรหัวหนึ่งเมตรเพิ่มเลือดก่อนเปล่าเพิ่มเลือดก่อนเปล่า
โอ้ย อ่าขอพันยาก่อนขอพันยาก่อนขอพันยาก่อน
ได้ได้ก็พันดีดิพันไปดิ
มึงอย่าเข้ามาใกล้กูดิ
นี่เนี่ย นั่งรอด้วยนี่ เดี๋ยวเหลี่ยมเดี๋ยวเหลี่ยมเดี๋ยวแม่งเหลี่ยมเดี๋ยวแม่งเหลี่ยมนี่ไงนี่ไง โอ้เหลี่ยมเฮ้ย
ว้า มาเด้มาเด้
มันเป็นเชิงมันเป็นเชิงมันเป็นเชิงเขาเรียกคุมโซนคนคุมโซนบนเว้ย
มึงไม่รู้หรอกกูอยู่ไหนตอนเนี้ย
รู้
มึงไม่รู้
โอ้ยมันกดสองนัดไอ้เหี้ยโอ
เฮ้ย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 มือไป้โดนมือไปโดนโทษโทษไม่ตั้งใจ
โอ้โหคนเหลี่ยมเลย
มือไป โอ้ย
เออหัวล้านหัวล้านหัวล้าน
โอ้ยกูตายกูตาย มึงก็นะกูปัญญาก็ไม่ได้เนาะไอ้สัตว์เอ้ย
เอาก็มึงเหลี่ยมอ่ะ เอาเพิ่มพันเดพันเด
นึกเหลือยี่สิบแล้วตังโอ้ยได้ก่อน
พันเด พันเด
โอ้ยกูโดนหัวแล้วเมื่อกี้
เอ้า หัว หัวนั้นนั้นเลยหัวทั้งนั้นเลยทำไมยิงโดนตัววะไอ้ไม้
กูโดนหัวแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ย มาตามดีเซิร์ตมารอบนี้มา
พี่
ปืนยังไงวะ Desert ตัวไหนวะ
ไอ้ปืนพกอ่ะ
พกอะ
อ๋อพก Desert
มา
โอ้ยเอ้ยเยี่ยมมือลั่น
เฮ้ยไอ้ดิ มึงอันนี้มึงอ้อมหลังกูตลอดเลยนะต่างนะไอ้สัตว์
กูชอบตุ๋ยตูด
อืม ไปไหนกันแล้วมึงอะไปไหนกันแล้วมึงอะ
อยู่ในใจเสมอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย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  โอ้
ไปจบไปเป็นไง เป็นไง
คือมันมีปืนลูกซองเกะกะอยู่ตรงหลังกูเว้ย ลืมทิ้ง มันหนักมันหนัก
บอกแล้วอย่าได้ปืนอะไรมึงเอาปืนอะไร
เอ้าปืนปืนไหนที่คิดว่าชนะกูอะปืนนั้นแหละเอามาเลย
ดีเซอร์กันมาดีเซอร์ก็ได้มา
อ่าวันนี้กู warm มาแล้วกู stream มาสามชั่วโมงอะ
มา
เออคือถ้าถ้ามึงแพ้กูมึงก็ต้องแบบโปรโมทช่องกูแล้วจริงๆลงช่องอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะใช่ป่ะไอ้ไม้ใช่ป่ะคือเล่นเกมไม่มีพนันมันไม่ไม่ค่อยตั้งใจเล่นอ่ะใช่ไหมไม้อะ
เอามา
ใช่ครับใช่ครับ
เออ แบบ
แตก
ผมแพ้ SongDoHe นะครับชื่อช่องนี้เลยครับอะไรอย่างเงี้ยกดติดตามเพื่อนผมทีนะครับ
แตก แตก
โอ
เฮ้ย
้
แตก บอกแล้วที่จริงอะกูอ่อนให้ไงล่ะ
เอาว่ะสี่
หมดเวลาแล้วตังหมดเวลาที่กูจะอ่อนให้แล้วนะ
เอ้ย สี่ต่อสามครับสี่ต่อสามครับ
อ่าโอเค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 
กูเตรียมไม้แข็งมาแล้วไม้เด็ดด้วย
เอาตรงกลางอันนี้มา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ทำไมไอ้วอลมันตั้งช้าจังวะ
อืมเน้นๆไป ไอ้วงบักครับอ่ะ เดี๋ยวไอ้สัส เดี๋ยวว่ะ
มึงไปไหนมึงไปไหนฮะ
เฮ้ย
ไปไหนเฮ้ย
เฮ้ย
ศูนย์หมดศูนย์หมดศูนย์หมดโอ้โหแล้วกูจะออกไปไหมวะเนี่ย
อาชัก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 อา
อันแน่ ไอ
เฮ้ย้ มึงคิดดิเหรอระยะประชิดกับกูอะฮะ
ได้ทุกระยะกูอะ
มามาเถอะมาเถอะ อืม
เอ้ยจะนั่งทำไมเรา
โอ้ยสะเด ย
จริงๆกูว่ายิงไม่โดนหรอกนะมึงนั่งอ่ะเมื่อกี้ โอ้โห มันเลยแบบ easy
มาดีเซิร์ต
เฮ้ยมีใครตึงกว่านี้ปะวะเฮ้ยน่าเบื่อว่ะไม่ตึงมือเลยว่ะ
เอาวะ เอาวะ มึงได้ทีได้ทีแล้วพูดใหญ่
อย่า อย่าลืมทำคลิปนะแล้วก็ร้องไห้ด้วยนะบอกติดตามเพื่อนผมหน่อยนะครับ <laughs> ติดตามเพื่อนผมหน่อยนะครับอะไรอย่างเงี้ยมาเดี๋ยวไปรอดู
สัตว์เอ้ยมา
เอ้ยเอ้ย
อืม โอ้ยเดี๋ยวก่อนตามค้าง
อ้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ
มามาหายแล้วมา
้ คือเมื่อกี้หัวแตกแล้วจริงๆนะเมื่อกี้แบบหัวหัวลั่นแล้วอะ
ใช่เหรอ มา มา อุ้ย อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฉียวหูเฉียวหู อุ้ยเฉียวหูเฉียวหูอุ้ย
อื ม
อุ้ยเฉียวหู อุ้ยอือหือกูเล่นจนขี้ใครขึ้นเลยแล้วเนี่ย
อืม อี
เอ้ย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 
โอ้ยโอ้ย
ผมเลยเปล่า ผมเลยเปล่า
มามาขอพันยาก่อนขอพันยาก่อน
วงวงมา
เอาว่าเอาว่า
เฮ้ยไม่โดนหัวได้ไงอะ
แตก หัวไปไอสัตว์เละลงไป
ไอสัตว์ไอสัตว์กูค้างอยู่ไหนวะเอ
นี่ไงนี่ไง นี่ไงไอสัตว์หัวนะ
อโอ้ โคตรโกงอ่ะโคตรโกงอ่ะครับ
หัวนะ กูยิงหัวนะ กูตกอะไรกูยิงหัวมันไอสัตว์
โอ้ไอ้บาร์เบิลโคตรเหลี่ยมเลยเย้ย
เรียกเลยก็ยิงหัวไป มา
ไอ้มันคนเหลี่ยมไว้อ่ะมึงไม่น่าเหลี่ยมเลยนะ
กูมึงติดกับมึงเองอ่ะ
ก็ไอ้วอมึงไงไอ้วอมึงอ่ะ
อ่ะเหรออ่ะกูตัวได้ไหมล่ะ
นี่ไงเหลี่ยมเหรอเหลี่ยมเหรอ
โอ้ยไอสัตว์มึงดักนี่ว่ะ
เหลี่ยมเหรออะไรไม่ได้ดักกูขึ้นมายิงเลยเฮ้ย
อีนี่มึงดักมึงดักมุมเมื่อกี้โอ้ไอสัตว์เอ้ย กูแพ้ได้ไงวะเนี่ยเอ้ยก็สูสีอยู่เอ้ยก็สูสีอยู่
สูสีอะไรเอ้ยสกอร์มันก็บ่งบอกอยู่อะครับห้าเจ็ดห่างกันตั้งห่างกันเป็นตั้งเป็นเมตรโอ้บอกสูสีโอ้
นี่ Desert กูกว่ากู Desert กูโหดกว่าปะล่ะถ้าน่ารักแค่ Desert อ่ะ
ถ้านับแต่ Desert ถ้านับแต่ Desert กูก็โหดกว่าอยู่ดีอะ
เออ อ่ะเหรอไอ้สัตว์เอ้ย
ถ้านับด้วยหน้าตาทั้งนับด้วยอะไรกูก็โหดกว่าอยู่ดีไอ้กูก็หล่อกว่าอยู่ดีอะไอ้
เอออ่ะกูยอมอ่ะกูยอมอ่ะกูแพ้กูคนแพ้กูยอม
เออ อย่าลืมทำคลิปแบบร้องไห้แบบ
ตัวรองกันเหรอวะเนี่ย
<laughs> ร้องไห้ด้วยแล้วก็แบบผมแพ้ SongDoHe ครับติดตามเพื่อนผมทีนะครับกด sub ตรงเนี้ยครับเพื่อนผมเนี่ยอะไรเงี้ยเนี่ย โอเคนะเพื่อน
ไอ้สัตว์เอ้ย
เดี๋ยวกูจะรอดู
โอเคโอเคโอเค
<laughs> เฮ้ยขอบใจมาก โอเคครับผมก็ขอบคุณไอซ์บับเบิลนะครับที่มาให้ผมแก้มือในวันนี้นะครับก็รอบหน้าอยากแก้มือวันไหนก็บอกได้นะครับนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม
อ่าได้ บ๊ายบายครับ